สวัสดีครับทุกคน ผมโนจากช่องโดย Channel นะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาสุ่มหาจี้เครื่องรางนะครับ อุปกรณ์เขียนแบบเรืออวกาศที่ถูกปลุกนะครับ ที่เกมเศรษฐีเซิร์ฟไต้หวันนะครับ มันไม่ได้มาแค่ แปลนยานนะครับ มันมีแปลนอย่างอื่นมาด้วยนะ มีอุปกรณ์เขียนแบบ เรือวาร์ปนะครับ มีอุปกรณ์เขียนแบบ dimension แล้วก็อุปกรณ์เขียนแบบตึกลอยฟ้านะครับ เรามาดูความสามารถของจี้เครื่องรางอุปกรณ์เขียนแบบเรืออวกาศที่ถูกปลุกนะครับ หรือจะเรียกว่าแปลนยานที่ถูกปลุกก็ได้นะครับ ความสามารถของมันนะครับ เมื่อก่อสร้าง3อาคารเนี่ยก็จะมีโอกาส 50 เปอร์นะครับ ย้ายไปยังตำแหน่งจุดยืน บวกเพิ่มทีละ 15 เปอร์เมื่อไม่แสดงผลนะครับ เมื่อตกพื้นที่ของฉันเนี่ยก็จะมีโอกาส 65 เปอร์นะครับ ล็อกค่าผ่านทางเมืองที่ตกแล้วก็ สุ่มค่าผ่านทางคูณ 2 คูณ 4 คูณ 8 บนพื้นที่ของฉันนะ เปอร์นะครับก็เยอะกว่าบ้านเราพอสมควรเลย ต่อมาจี้ที่2นะครับ อุปกรณ์เขียนแบบ Dimension นะครับ เมื่อก่อสร้างนะครับก็จะมีโอกาส 80 เปอร์นะครับ อัปเกรดเป็นแลนด์มาร์กนะครับ ใช้ได้ 2 ครั้งนะครับ แล้วนะครับเมื่อตก พื้นที่ของฉันนะครับ หรือก่อสร้างแลนด์มาร์กเนี่ยก็จะมีโอกาสนะครับ 48 เปอร์นะครับ เลือกย้ายไปพื้นที่พิเศษนะครับ หรือพื้นที่หัวมุมนะ ต่อมานะครับ อุปกรณ์เขียนแบบเรือวาร์ปนะครับ ความสามารถของมันก็เมื่อก่อสร้าง3อาคารเนี่ยก็จะมีโอกาสนะครับ 50 เปอร์นะครับ ย้ายไปยังตำแหน่งจุดยืนนะครับ บวกเพิ่มทีละ 15 เปอร์เมื่อไม่แสดงผล ส่วนอีกหนึ่งความสามารถนะครับ เมื่อตกพื้นที่ของฉันเนี่ยก็จะมีโอกาส 50 เปอร์นะครับ เพิ่มค่าผ่านทางนะครับ คูณ 2 เมืองที่ตกแล้วก็เลือกย้ายกับพื้นที่ของฉันนะครับ เปอร์ก็เยอะพอสมควรเลย จี้สุดท้ายนะครับ อุปกรณ์เขียนแบบตึกลอยฟ้านะครับ ความสามารถของมันก็เมื่อก่อสร้างนะครับ ก็จะมีโอกาส 45 เปอร์นะครับ อัปเกรดเป็นแลนด์มาร์กนะครับ แล้วก็เลือกย้ายกับพื้นที่ของฉันนะ ถ้าไม่แสดงผลเนี่ยจะบวกเพิ่มทีละ 15 เปอร์ <laughs> ก็ยังเยอะกว่าบ้านเราอยู่ดีนะครับสำหรับจี้นี้ วิธีการตามหานะครับก็ตามหารถแมคโคร A บวกนะครับ 3 ชิ้น ป้ายก่อสร้าง A บวกนะครับ 4 ชิ้นก็จะแลกบ้าน S ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าถ้าเราสะสมบ้าน S ได้จะแลกอะไรได้บ้างนะครับ 1 ชิ้นนะครับแลกเป็นไฮเทคได้นะครับแลกแล้วไม่หายนะ 2 ชิ้นเนี่ยแลกเป็นจรวดได้นะครับแลกแล้วไม่หายด้วย 3 ชิ้นนะครับแลกเป็นมุมกับเป็นโจรได้นะครับแลกไปแล้วหายนะครับ อันนี้หายเริ่มหายแล้วตั้งแต่เป็นมุมขึ้นมานะครับ4ชิ้นนะครับแลก teleport ได้ 5 ชิ้นนะครับแลกเป็นยานกับเป็นตึกลอยฟ้าได้ 6 ชิ้นนะครับแลก dimension กับ แปลนเรือวาร์ปได้นะครับผม วิธีการทำให้เป็นจี้ปลุกนะครับ ก็ สะสมวัตถุดิบ A นะครับ A ที่เป็นปลุกเนี่ยครบ 10 ชิ้นเราก็จะแลก จี้ S นะครับ ที่ทำให้เป็นปลุกได้นะ ว้าว <laughs> ดีนะอีเวนต์เนี่ยมีโอกาสที่จะได้จี้ปลุกด้วยนะครับ ถ้าสะสมวัตถุดิบ A ครบอะ ถ้าเราได้ จี้ S ปลุกนะครับ เราก็สามารถเอามาแลก ทำให้เป็น จี้ปลุกได้นะครับ ก็มีแปลนลูวับ dimension แปลนตึกลอยฟ้าแปลนยานนะครับแปลนยานโอ้นี่แหละผมอยากได้นะครับแปลนยานที่ถูกปลุกนะครับ teleport ด้วยนะ teleport ก็ที่ถูกปลุกนะครับแปลนโจรนะครับ ไปเราไปสุ่มหากันนะครับ ผมมีเพชรอยู่ 15,400 นะ <laughs> ดูดิ มันจะปิดได้หรือเปล่านะครับ สุ่มทีละร้อยนะครับ สุ่มทีละร้อยไปเลยไปเลยปาบเข้าไป ชื่อไม่ขึ้นนะครับ ยังเงียบนะครับ ยังเงียบ โอ้โหเงียบกริบ เฮ้ย เฮ้ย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 400แล้ว400ไม่ได้เลยโอ้โห500ผ่านไปนะครับ เฮ้ยมาแล้วว่ะอ๋อแมคโครนะครับแมคโครผมคิดว่าแมคโครเนี่ยน่าจะออกยากนะครับ โอ้ยหุ่นฟางมาว่ะ โอ้คะแนน lucky เต็ม ผม จะตามหาเป็นยานเนี่ยผมน่าจะใช้แมคโคร15คันนะครับแมคโคร15คัน ป้ายก่อสร้างนี่20อันเพราะว่า <laughs> ไอ้ อะไรนะเป็นยานเนี่ยมันใช้ S 5ชิ้นเนาะนั่นแหละผมได้ แมคโครมา1คันเท่ากับเหลือ14ละ ผมว่าอีเวนต์เนี่ย มันต้องได้จี้สักไอเนี่ยจี้สร้างแลนด์สักจี้หนึ่งแหละเนาะผมคิดว่าน่าจะได้อยู่ สุ่มนะครับสุ่ม เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมขอไปขายก่อน ไปสุ่มต่อนะครับสุ่มต่อ มาต้องการแมคโครอีก14คัน เอ้ยป้ายก่อสร้างผมคิดว่าป้ายก่อสร้างน่าจะออกง่ายอยู่นะเอ้ยมาว่ะมาว่ะปุ๊บก็ไปโอ้แมคโครเอ้ยแมคโครเหลือเท่าไหร่วะ เหลือ13แล้ว โอ้แมคโคร2คันเอ้ย เยี่ยมไปเลย โอ้ยแมคโครมาดีป่ะ คือผมลองสุ่ม ID ลองผมไปอะแมคโครออกโคตรยากนะครับ 5,000 ได้แมคโคร3คันน่ะ แต่ว่า ID หลัก ออกรัวๆเลยแสดงว่าอวยแล้วเนี่ย ก็คืออ้าวคะแนนลัคกี้เต็มนะครับ ไปสุ่มต่อนะครับ มาไหมมาไหมเอ้ยป้ายก่อสร้างอยากให้แมคโครมาเยอะ ชื่อไม่ขึ้นนะครับชื่อไม่ขึ้น ไอ้วัตถุดิบปลุกอะมาหน่อยก็ได้โอ้โหเงียบกริบเงียบกริบ ไม่มานะครับ ชื่อขึ้นไหมเอ้ยชื่อไม่ขึ้นนะครับแสงมาแต่ชื่อไม่ขึ้น ชื่อขึ้นไหมไม่ขึ้นนะครับชื่อไม่ขึ้น โอ้โห <laughs> อะไรเนี่ยออกยากเนี่ย เอ้ยโอ้ยแสงมาขนาดนี้ทำไมชื่อไม่ขึ้นวะ ตอนนี้ก็โดนไป 3,000 แล้วนะโอ้โห ยากมากๆครับบอกเลยอีเวนต์บ้านเขาเนี่ย วัตถุดิบก็ใช้เยอะอีเวนต์ไอ วัตถุดิบอีเวนต์ก็ออกยากนะครับ โอ้คือไอเนี่ย ไอคะแนน lucky บ้านเขาเนี่ย แทบจะไม่ได้ วัตถุดิบเลยนะ เดี๋ยวผมเปิดทิ้งไปแล้วกัน ไปต่อนะครับไปต่อ เฮ้ยวัตถุดิบปลุกอะ อันนี้นะวัตถุดิบปลุก ชื่อขึ้นเหมือนกันนะครับถ้าได้วัตถุดิบปลุกเนี่ย มาชื่อขึ้นไหมโอ้โหชื่อไม่ขึ้นว่ะ ยากเย็นแท้ 4,000 ผ่านไปแล้ว เอ้ยชื่อไม่ขึ้นเลยอ่ะ ป้ายเอาป้ายว่ะ ป้ายก่อสร้างนะป้ายก่อสร้าง ขึ้นไหมเนี่ยไม่ขึ้นนะชื่อไม่ขึ้น ชื่อขึ้นชื่อขึ้นแมคโครเอ้ยแมคโครเราต้องการแมคโคร เปิดไปเลยเนี่ยเปิดเอา S ไปเลย มาปะชื่อไม่ขึ้นนะครับชื่อไม่ขึ้น ชื่อขึ้นไหมไม่ขึ้นนะครับชื่อไม่ขึ้น โอ้โห มาไหมเนี่ยชื่อไม่ขึ้นนะครับชื่อไม่ขึ้น ชื่อไม่ขึ้นเลย เฮ้ย <laughs> อย่างเงียบสิลูกอย่างเงียบสิชื่อฉันน่ะ โอ้โหไม่ขึ้นนะครับชื่อผมไม่ขึ้น ชื่อไม่ขึ้นอีก มาว่ะเอาป้ายนะครับป้ายมา มาไม่มานะครับ เดี๋ยวผมขอไปเช็คก่อนนะ ว่ามันได้ไปเท่าไหร่แล้ว หลังจากที่สุ่มไปประมาณนะครับ 5,000 5,400นะ โอ้โห ได้แมคโครมา4คันนะครับตอนนี้ได้ S เป็น1อันแล้วรับนะครับรับไปเลย นะแลกไฮเทคได้นะครับ โอ้โห ยังอีกยาวไกล ส่วน วัตถุดิบปลูกนี่ได้มา3แล้วขายอีก7นะครับ ไปต่อ แมคโครเนี่ยขาด11คันป่ะน่าจะขาด11คันนะ มาไหมโอ้โหไม่มานะครับไม่มา ขนาดลักกี้อ่ะ แหวน แหวนยุคไหนไม่รู้ เฮ้ยผมจะได้สักจี้ไหมเนี่ย 15,000เนี่ย มาว่ะแมคโครดิโอ้โหแมคโครไม่มานะครับแมคโครดิลูกแมคโครมาแล้วแมคโครมาแล้ว แมคโครขาย10นะครับแมคโครขาย10มาไหมเนี่ยไม่มานะครับ โอ้โห เงียบดีแท้แมคโครมาแมคโครมาขาด9แมคโครขาด9แล้ว เฮ้ยอย่างน้อยๆเราก็ได้สักแป้นก็ยังดีดิ เฮ้ย เดี๋ยว แลกทิ้งก่อนนะไอ้คณะลักกี้เนี่ย มาโอ้ยแมคโครเลยตอนนี้ต้องการแมคโคร แมคโครไม่มาโลตัสก็ได้แฮ่ จะเล่นยังจะเล่น เอ้ยออกยากนะออกยากนะที่ปลุกก็ไม่ออกเลยว่ะ มาโอ้โห เงียบกริบเลยจะได้ไหมเนี่ยที่ปลุกสัก ชิ้นเนี่ย ดูดิออกแต่อะไรก็ไม่รู้ มาโอ้โหป้ายมารัวๆนะครับ แมคโครลูกโอ้แมคโครก็ไม่มาโอ้คะแนนลัคกี้เต็มนะครับ กดไป กดติ้งๆไปคะแนนลัคกี้อ่ะเอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ ตอนเนี้ยหมดไปเท่าไหร่เนี่ย 8,000 แล้วนะครับ 8,000 มีท่าทีว่าจะปิดอีเวนต์ได้ไหมเอ้ยมาโอ้ป้ายนะครับป้าย เราไม่อยากได้ป้ายเราอยากได้แมคโครโอ้โห กว่าจะหามาได้เพชรเนี่ย เวลาใช้หมดอย่างไวอ่ะโอ้ยดูดิ โอ้โห อย่างวะ มันต้องมาแล้วแมคโครเนี่ยแมคโครมาแมคโครมาไกลแล้วเว้ยไกลแล้วเว้ยแมคโคร โอ้ยแสงขึ้นตั้งเยอะแต่ชื่อไม่ขึ้นนะครับ วัตถุดิบไอ้นั่นน่ะ วัตถุดิบที่ทำให้เป็น ที่ปลูกอ่ะ ก็ไม่ค่อยออกนะ เฮ้ย อะไรเนี่ยยากขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โห ยังไงวะยังไงวะมาวะเนี่ยไม่มานะครับไม่มา มาวะ แมคโครแมคโครมา ต้องการแมคโครเยอะเลยตอนเนี้ย แมคโครแมคโครไม่มา ชื่อไม่ขึ้นนะครับชื่อไม่ขึ้น มาไม่มานะครับโอ้แม้แต่จี้ปลุกไอ้นั่นน่ะเอก็ยังออกยากเลยอะ ยังไงวะโอ้โหไม่ออกเลย <laughs> เฮ้ยอย่างเงียบสิเว้ย โอ้ ทีนี้อีกทีเดี๋ยวจะไปเช็คของแมคโครลูกเอ้ย ที่ทำให้เป็นปลุกนะ เดี๋ยวไปเช็คของก่อน10,000แล้วตอนเนี้ย10,000 กับ 400นะครับโอ้โหได้บ้านมาอีกหลังนึงตาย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  โคตรยากเลยอีเวนต์บ้านเขาเนี่ย เฮ้ยตอนเนี้ยได้เอสมา2อันแล้วนะ ขาดอีกอันนึงจะได้บ้านนะครับถ้าได้บ้าน3ชิ้นเนี่ยเราจะได้อะไรบ้างวะ3ชิ้นเนี่ยจะได้แปลนมุมกับแปลนโจรนะครับโอ้ โห 15,000จะไม่ได้แปลนยานบ้าไปแล้ว โหดร้ายใช่ปะอีเวนต์บ้านเขาเนี่ย โอ้แสงขึ้น แต่ไม่มีไอ้นี่เลย ไม่มีวัตถุดิบออกเลยแมคโครมา แมคโครมาลูกโอ้โหป้ายมารัวๆเลย มาไหมเนี่ยไม่มานะครับไม่มา ไม่มีอะไรติด โอ้เงียบกริบ มาไหมเอ้ยแมคโครดิโอ้ยต้องการแมคโคร เราต้องการแมคโครเท่านั้น แมคโครลูกแมคโครเอ้ยเอ้ยจีปุกจีปุก ได้ <laughs> ได้อยู่ได้อยู่ ชื่อมีขึ้นว่ะ เปิดทิ้งไปคะแนน lucky มาอีก 4,000 นะครับอีก 4,000 4,000 สุดท้ายเนี่ย ยังไงวะชื่อไม่ขึ้นนะครับชื่อไม่ขึ้นโอ้ยเต็ม ชื่อไม่ขึ้นอีก ชื่อขึ้นว่ะแมคโครลูกโอ้ยไม่ใช่แมคโคร ชื่อไม่ขึ้นนะครับชื่อไม่ขึ้น โอ้โห โอ้ตาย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  มาว่ะแมคโครดิโอ้แมคโครไม่มาครับแมคโครไม่มา ชื่อไม่ขึ้นนะครับชื่อไม่ขึ้น โอ้ยตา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 ยยากยากยากฟุดๆอ่ะ เซิร์ฟเนี่ย เฮ้ยมามั่งมาแล้วมั่งโอ้โห ป้ายนะครับป้ายมาเราไม่อยากได้ป้ายเราอยากได้แมคโครโอ้โหป้ายอีกแล้ว ชื่อไม่ขึ้นนะครับชื่อไม่ขึ้น ชื่อไม่ขึ้นอีก โอ้ยเงียบไปเลย มาได้แล้วมาเอ้ยมันต้องมาแล้วแมคโครแมคโครโอ้ ไอวัตถุดิบปลูกนะครับวัตถุดิบปลูก แมคโครก็เงียบ แมคโครเงียบไปเลย ไม่มีอะไร ชื่อไม่ขึ้นนะครับ อ๋อเต็มแล้ว ยังไงเงียบกริบโอ้ยคะแนนลัคกี้เต็ม <laughs> ไม่ขึ้นนะครับชื่อไม่ขึ้น ชื่อมาไหม ชื่อมาป่ะ โอ้โหมาแต่ป้ายว่ะ แมคโครลูกแมคโครโอ้โหวัตถุดิบก็ได้วัตถุดิบที่ทำให้เป็นปุกอ่ะโอ้โหเงียบกริบเงียบกริบเหลือเท่าไหร่วะเนี่ย เหลืออยู่ 1,200 ครับ 1,200 สุดท้ายแล้ว ปาฏิหาริย์มีไหมเนี่ย 1,200 สุดท้ายแล้วเนี่ยโอ้โหชื่อไม่ขึ้นนะครับชื่อไม่ขึ้น เอ้ยดูแสงมาขนาดนี้ แสงมาขนาดนี้ มาโอ้แมคโครโอ้แมคโครไม่ออกเลยอ่ะ ชื่อมีขึ้นอีกนะครับ ชื่อไม่ขึ้นนะครับชื่อไม่ขึ้น โอ้ยโคตรโหดหลายเลยว่ะเนาะอีเวนต์บ้านเขาเนี่ยดูผมสุ่มดิ ออกโคตรยากอ่ะ 15,000 โอ้โห ไม่ได้เป็นยานอ่ะ มานะครับมาแมคโครมา มาอีกไหมไม่มานะครับไม่มา มาไหมเนี่ยโอ้โหไม่มา จบ <laughs> จบละชีวิตฉัน เดี๋ยวไปดูกันนะครับ 15,000 ใช่ไหม 15,000 15,000ปั๊บรับนะครับรับ โอ้โห 15,000 ได้ S 3 อันจะบ้าตาย <laughs> โหดหลายชิบหายเลยเดี๋ยวผมรับให้ดูก่อนนะครับรับ แปนไฮเทคก่อนนะแปนไฮเทคเนี่ยรับแล้วไม่หายนะครับ ปั๊บเนี่ยไม่หายนะรับอันนี้ด้วยแปนจรวดด้วยนะครับ ปั๊บ ผมก็แลกเป็นโจรได้นะแต่ว่าผมยังไม่แลกนะครับเดี๋ยวผมจะ หานะครับหาเพชรนู่นนี่นั่นจะเอา <laughs> อยากจะได้เป็นยานน่ะจะเอาเป็นยานนี้ได้นะครับ หรือไม่ก็เอา teleport ก็ได้นะครับ แต่เป็นโจรก็โอเคอยู่นะ เป็นโจรก็ใช้ได้นะครับ แต่อย่างว่าแหละอยากได้เป็นยานนะครับอยากได้เป็นยานเนี่ยไปดูที่ปลูกดิ โอ้ยที่ปลูกเนี่ยขาดอีก6ชิ้นนะครับอีก6ชิ้น ผมไปหาเพชรก่อนว่ะ เดี๋ยวไปหาเพชรก่อนนะ รับนะครับรับปั๊บ ไอ้ตรงเนี้ย ได้จากการนี้นะครับ login นะครับ login แล้วก็เล่นตาหนึ่งแล้วก็อัพให้เต็มนะครับอัพให้เต็มแล้วเอาไปรวมนะครับมันก็จะสุ่ม A บวกนี่มาถ้าได้เนี่ย ถ้า<laughs> ได้เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยก็จะได้1,000 เพชรนี่นะ เท่าไหร่เนี่ย160เพชรเอาสุ่ม เล่นเราสมดตูดเลยอะ มาไหมไม่มา <laughs> โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการสุ่มหา ปัญญานะครับกับไอ้จี้ตระกูลแปนทั้งหลายแหล่นะครับ ไม่ประสบผลสำเร็จนะ อีเวนต์มันยากโคตรๆนะครับปัญญาฉันนี่นะ เอาไว้เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าส่วนคลิปนี้ ไปแล้วบ๊ายบาย